สบายดีอีกแล้วพี่น้องแม่ค้าเพิ่นกำลัง
สิหมกปลาแดกให้หลวงพ่อ
อื ม
ปลาแดกโต
<laughs> หมกปลาแดก
ปลาแดกเป็นตอน เจริญพร
เจ้า อันอยากมาแต่เฮิงแล้ว ชวนเอื้อยศรี ผัดยังหัวร้อนหัวรนอยู่
เพิ่น <laughs> เพิ่นมาวันเพิ่นก็แฮบแฮบแฮบก็เลยเมื่อก่อนเพิ่นก็เลยเมื่อก่อน
อืม อืม
วันสี่องค์เมื่อหัวบ่า
อืม
ขี่เฉลงเมื่อ <laughs> ปัดข้ามาปัดรถตายกลางทาง
เอา
เอา
ได้ย่าง
อ้าว
<laughs>
บ่ได้สู้
แก่ของ
ไม่ก็บ่แห้ง
แก่ผักมาเต็มรถ
อืม
เก็บผักมาปลูกสวน
อืม เอาอันนี้นะเพิ่นเฮ็ดใหม่บ่ น้องเพิ่นนี่นะ
เสิร์ฟ
เพิ่นสิไปเฮ็ด
เพิ่นสิถมนะเพิ่นสิถม
ถมบ่ เอาก็เดี๋ยวว่าสิเฮ็ดหนองคือเก่า
ถมเฮ็ดน้องตื้อๆก็พอได้ปล่อยป่า
เฮ็ดเป็นเดินเฮ็ดเป็นเดิน
เออ
เดินจอดรถ
อืม
อืม เนาะพี่น้อง
มื้อเช้านี่ไปบิณฑบาต
บิณฑบาตอยู่ไส
ไป ไปตั้งบาตรอยู่ห้องนี้นั่นเด้
เออ ไปบิณฑบาตอยู่หั้น อืม
เงินบิดบาท
<laughs>
เจ็ดสิบพัน
เออ เอาก็เอาล่ะ
ก็ว่ายังบ่ได้นี่ติดศูนย์
เอาเพิ่นใส่แต่ใน
อืม
เนาะ
ก็สิบ่มา ยินบ่ ก็สิบ่มานคือเจ๊ต้วนตะว่า <laughs> เจ๊ต้วนโลดมานได้บุญบ้านปีนี้ นางได้เงินหลาย อืม นึ่งอิหยังอันนี้นะ นึ่งข้าว
ได้มาคืนได้มาหยัง บ่ได้มาเกือบ
ไปไส กลางคืน
เพิ่นเห็นนะ
บ่
อ๋อเมื่อคืนคืนที่สองบ่
เออ คืนที่สอง
สองบ่
ที่สองเมื่อ
คืนที่
เออ
วาน
สองมื้อ
มื่นมื่นมื่นสินใหญ่เออ
มื้อแล
เมื่อวานหมอหมอลำเรื่องเนาะ
แม่น
วันก่อนหมอลำเรื่อง
เมื่อคืนสิบสองหมื่นมือมื่นมือสุดท้าย
เบิ่งก็ไปตากคนจะบ่ค่อยหลายดอกเพราะว่า ตอนลงไปใส่บาตรย่างรอเบิ่งแล้วตรงหน้าโต๊ะหน้าแถวหน้าที่มันก็มีแค่แค่ข้างหน้า โต๊ะนำ
บ่หลาย
ลาบ
คนบ่หลาย
หมอลำดื่ม
อืม เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะพี่น้อง
บ่ดีบ่นาย
เดี๋ยวรอเพื่อนๆมาซะก่อน ว่าได้อะไรบ้าง เนาะ อันนั้นทีมงานบ่มี <laughs> อืม
คือแล้วภาษีสิมานำหลัง
คืนคืน คืนแรกเป็นแนวใดแม่ขาว
คืนแรกนะ
อืม
เมซี่มาฮอดเมซี่เป็นสิบเนาะ
อา
ทางบ้านท่าโพเขาเด้ ทางมอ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 งพักทางนั้นมันเต็ม ก็ว่าสิมานอนนี่นอนใส่นี่ นอนบ่ได้
ลม
ทั้งลมแล้วก็ช่วงใบไม้ร่นเนาะ กวาดใบไม้เบิดคืน
แน่
มันสิท่วมหัวติ มันลมหุ่นมาหุ่นเข้ามานี่ดิ
อืม
จนได้ย้ายไปนอนพุ่น
อืม
ย้ายไปนอนพุ่น มาคืนแรกก็เฮ็ดฉินแท้ว่ะ
ตอนรับ
<laughs> รับรับ
ต้อนรับ
ตอนรับ
ราตรีได้รับ
อืม จิตใจก็สงบลงอยู่ตั่ว
แม่ก็แม่นอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม
มันปฏิบัติอยู่ไสมันขึ้นอยู่กับคนเราเนาะกับตัวเราเองนั่นแหละอันนี้ก็ต่างเจ้าของก็คิดว่าต่างมาพักผ่อนนำแล้วก็บ่ได้ยุ่งกับหลายๆอย่างนำ
แม่น อืม อา
อืมโทรศัพท์ก็บ่ได้เอามาใช้มาเล่นอันเด้มีแต่พกมาแค่เตือนซื่อ
อ๋อ โดย
เตือนเวลาตื่นยามเช้าอันเด้
อือ ๆ ๆ ๆ
แต่ถามว่าใจบ่มันก็ก็บ่ได้คิดหยังก็บ่ได้มีเรื่องต้องคิดเนาะ
อืม
ปกติอยู่บ้านตื่นมาก็โอ๊ยสิถ่ายคลิปหยังเด้สิเฮ็ดหยังหยังมันอันนี้คือตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดหน้าที่
อืม อืม
กวาดเดิน
กวาดเดินกวาดหยังมันก็เออเดินจงกรมบ่
กวาดเดินสวดมนต์ แค่นี้แหละ กินบ่ได้เลย
บ่ได้เดินบ่ ย้านว่าได้เดิน
สวดมนต์
ย้านว่าจ่มยุบหนอพุงเอ๋ย <laughs>
มาอยู่นี่แปลกอย่างเดียวเด้อมีอย่างเดียวที่แปลกตั้งแต่มื้อแรกเข้ามาก็คือเรื่องสันข้าวนี่บ่บ่คิดเลยเดะ
ว่า แม่น
บ่มีอคติแนวนี้จักเทื่อว่าเออตื่นมาต้องฉันหยังต้องอยากหยังหยังซี้บ่ได้คิด
บ่ บ่คิดอยาก
ตื่นมาก็เฮ็ดพาข้าวก็ฉันเป็นตามปกติ
อืม
มาเปรียบเทียบกับตอนอยู่เรือนอยู่บ้าน
อืม
อ้าวตีสามตีสี่
อืม
ก็ลุกมากินข้าว
อืม
อันนี้คือว่ากินแค่เช้าเที่ยงก็คือจบ
แม่น ก็สะ สมัยที่ อั่น เราบวชน่ะก็บ่ได้รู้สึกว่าอยากกินข้าวเลย
แม่น กำลังคิด
คือแบบ ข้าวก็ เออ เพิ่นเอาหยังมาให้กินก็กินไปได้แค่เท่า เท่านั้น
แม่นเฮ็ดพาข้าวพาหยังเฮ็ดตามตามเวลาฉันซื่อๆ
อืม
เพิ่นก็บ่ได้เน้นว่ากับข้าวแต่สำหรับคนก็เข้าใจสำหรับคนมาเพลมาจังหันก็ก็เน้นแนวแซ่บๆนั่นแหละเนาะตะกี้เนาะ
อืม อืม แม่น
แต่ยามพ่อเพิ่นก็บ่ได้เน้นการฉันแนวนั้น
อืม
อันนี้อันนี้กำลังคิดเออแม่นบ่ยามพ่อเพิ่นไปอยู่ป่าอยู่หยังนั่นนะเพิ่นจั่งบ่หิวบ่หยังเพิ่นอิ่มทิพย์อันนี้บ่จั่งบ่ได้คิดอยากหั้นนะเออ
เนาะ แม่นเดะ
คิดอยาก
เพราะว่าบ่ค่อยอยากกินข้าวกินน้ำพี่น้อง เพราะว่าคือกันกับ อั่น บ่าวเอื้อเคยบวชเนาะแต่กี้ก็คือบ่ บ่ค่อยหิวข้าวหิวน้ำพี่น้อง แต่ว่ากินตามเวลาที่เพิ่นอันนี้ เมาะเมาะแมะแมะไป
นี่แหละนี่นะ ปุ๊บแล้วมันจะได้อ่อน
ตอนนี้น่ะเป็นเวลา สิบโมงครึ่ง
สิบโมงสี่สิบแปดแล้ว
เหรอ
สิเพลแล้วนี่เพิ่นยังบ่มาฮอดอยู่เดี๋ยวนี้นั่น
สิเพลแล้ว โอ๊ย ทันอยู่ดอก เพราะว่า อั่น ยาคูเพิ่นก็ยัง อั่น สวดอันนั้นอยู่
เออเนาะเลยเลยเลยสิบเอ็ดโมงกว่ายังได้คันบ่เลยบ่ายเลยเที่ยงไปแล้วบ่ได้
อืม ต้องบ่ายต้องเที่ยงพู้น
เออหน่อยได้อยู่เนาะ
อืม สิบเอ็ดโมงปลาย
มาเมื่อเช้านี่ก็บ่ได้ฉันข้าวเช้าปานใด
อ้าว
มาฮอดแล้วก็สวยแล้วก็ก็อีแม่พากันฉันขนมอิหยังแล้วก็มาเด้
อืม
ไปตั้งโต๊ะใส่ให้เขาเจ้าใส่บาตรแล้วก็มา
เอาย่างย่างแม่ขาว ของโปรดเดะนี่หมกปลาแดก <chuckles>
เสียบอีก เสียบผักมาอีกมันสินานห่อนที่น้ำหมกปลามันสิบ่เปื่อยใช่ไหม
อืม
ฮะ
จ้ะคนห่อน
สอง เปื่อยให้มันยามมันเปื่อยโพดยามมันสิบ่ได้จ้ำ
อืม <chuckles> ย้านมันบ่ได้จำ <chuckles> อดเอา นึ่ง นึ่งปลา คือว่าเอื้อยศรีนึ่งปลาบ่
เออหนึ่งปะ
นึ่งปลากับ อั่น ลวกผักมา แจ่วหมากเล่น ซุเพิ่นเฮ็ดน่ะ นี่กำลังมานี่
ซ้ำมาเฮ็ดเด้
อือ
กำลังมา
จะมาเฮ็ดเคน
อือ กำลังมา ผักกาดซอม
เฮ็ดโลดเจ้าไปเฮ็ดก็ได้
แจ่ว ซุเจ้าสิเฮ็ดแจ่วหยัง อืม
เนาะ อันนี้
เรียกกูมา
อืม อืม เฮ็ดโลด มันจั่งนั้นหลาย หลายพา จักหน่อยผัดสิบ่พอกันนั่นนะ จักเลาเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลาย เราก็บ่ได้ไป อั่น ส่องเบิ่งนำเลา เพราะว่าเราก็เอาหวานมาส่ง แล้วก็ขึ้นมาเอาน้ำ แล้วก็มาทางพี้เลย หั้นเดะมาฮอดแล้ว ทางนั้นกำลังแต่งพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว น่ะ มาฮอดกะ มาฮอดกะไผสิตำบักหุ่งว่าซั้น มาฮอดแล้วไผสิตำบักหุ่งว่าซั้น <laughs> อืม กินข้าว นึ่งปลา นึ่งผัก ปิ้งไก่ สวัสดีค่ะแม่นาง เป็นแนวใด
สองสามวันแล้ว
เป็นแนวใด
ได้ก็ยังบ่ทันได้น้ำก็บ่ได้อาบเจ็ดมื้อแล้ว
น่ะ ก็แนวนั้นแหล้วหมู่จั่งบ่ลงไปหานาน เนาะเฮ้ย
แขกเจ้าเฮ็ดหลายวันนี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ด
โอ้ โอ้ แนวนั้นแล้วหมู่จั่งบ่ลงไปหานาน
มื้ออื่นก่อนจังสิเออมื้อนี้
ให้เราพักผ่อนก่อน
มื้อนี้แหละจังสิเฮ็ด
บ่ ย้านบ่มีน้ำเข้าห้องน้ำก็เลยบ่ลงไปหา <chuckles>
มื้อนี้ละสิเฮ็ดมื้อนี้ละ
เฮ็ดได้ยังล่ะได้
ยังมื้อนี้จังสิให้สร้างมาเฮ็ด
โอ้ยังบ่ได้บ่แม่
อืม
เพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ไปปลูกบักสาลีแล้วมันตำเบิดมื้อ
เดียวมามา
เออ
คือพวกที่พวกที่แต่หัวหลังหลัง
อืม พาข้าวหลายหลายมื้อนี้พี่น้อง
เอาเฮ็ดแต่นั้นบ่
ใส่ ใส่นำกันโลดบ่
ใส่เป็นถ้วยแล้วก็ใส่ผ้า
เออ เออ กะเสริมเอาก็ได้
ก็เฮ็ดผ้าขาวที่แต่งผู้เดียวนั่นแหละ
แม่เฮ็ดผ้าขาวอัน แต่งขัน
เออผ้าขาวที่
อืม
มีบ้านน้ำบอก แม่เฮ็ดบ้านให้คัน
มีสี่บ้านแล้ว
ผ้าขาวทิพย์
มาลองมึงดูเฮ็ดดู เป็นเป็น
อืม ได้อยู่บ่อันแจ่วมักเล่นนะ บ่
เอามาเฮ้ยเดียว
อืม ของหวาน
อันนี้ครับ
เออของน้ำ
เฮ็ดกันเฮ็ดผ้าขาวอันอันที่กับเฮ็ดผ้าเดียว
เนี่ยผ้าขาวทิพย์ผ้าเดียวแล้วก็ไปโฮมนำเขาอันข้าวบ่มีเลย
หรือหันก็โฮมกับหมู่คนนี้นะจะแต่งผ้าเดียวลูกเดียวจะตูผ้าขาวอะไรกันนะ
อืม
หรือหันไปก็ซื้อผ้าข้อมู โอ้แซ่บๆเอาผ้า แซ่บ
แล้วกินหลายหลายพี่น้อง จั่วน้อย เออจั่วน้อยก็หลายเด้อ
มาพี่ดูเสียลงมือนี่ เฮ็ดไปโตมันก็ได้อยู่ได้ขนาดนี้จะได้เฮ็ดอีก
ใช่ลูก อืม ยับข่าวอีกนะ เอ้ยยับข่าวได้บักน้อย ไปสิ ยับข่าวได้บักน้อย ยับข่าวบักน้อย
แตงนี่
ดังๆเฮ้ยดังๆอืม
แล้วก็จะมีบางมงบางมีแล้วก็เสาวันเนาะพี่น้อง แล้วก็แม่น้อง
แจ่วมักเล่นเหรอ อันนั้นคือ ต้มไก่
เอาเอาหม้อมา กะละมังก็ได้
กระซ้ำอะไรนะมาดูกระซ้ำมันพูด
อืม
มีแก้วหมากเล่นนะพี่น้องมีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่แต่ของหวานนั่นพี่น้อง หนึ่งปลาหนึ่งผักนะพี่น้องเนาะ
ตามเมื่อนั้นแล้วเขาก็จะ
มันก็ได้เป็นสะพานบุญเนาะพี่น้องให้พี่เพิ่น
กำลังแต่งผ้าขาว
แต่งพระเขาอยู่พี่น้อง
สี่อันนี้ก็เลย
ครบหรือยัง
อันนี้คือแกงบ่เฮ้ย
อ่อมไก่
เออแกงไก่ แกงไก่ ของหวานลวกผักหนึ่งปลาปิ้งไก่บ่ ต้มไข่บ่เฮ้ยนะ
ปิ้งไก่แล้วก็ต้มไข่
เออ ถือว่าถือว่ามื้อนี้น่ะมาเหมาะเจาะกับบ่าวมี
แม่น
บ่ได้นัดกันนะนี่ มาบังเอิญไม่ได้นัดเจอ
บ่ได้นัดเด้อพี่น้อง
อืมบ่ได้นัด
มาจ๊ะเอ๋กันอยู่พี่ละพี่น้อง
เอาไปคือเขาเธอไปนำอยู่จองไง
มื้อนี้เป็นมื้อพิเศษเพราะมื้อนี้เป็นวันพระใหญ่
วันพระใหญ่พี่น้องมื้อนี้วันพระใหญ่พี่น้อง
นี่ได้สาม
เพิ่นก็สิตำบักหุ่งนำพี่น้อง
เฮ้ย
อยากมาทางเลือกแล้ว
อันนี้ศาลาเด้อพี่น้อง
เพราะบ่ได้ตั้งใจ แล้วพอดีเนี่ยพ่ออยู่บ้านนั้น
ยังบ่ทันแล้ว
ไปเงินหินได้บ่ได้ใส่บาตรก็เลยมาเฮ็ดถ้ามันใส่บาตรก็บ่ได้มาซ้ำ
เมื่อแนวเห็ดในบ่อนไฟมื้อนี้นะอุ่นบ่ของกินนะ อุ่นอยู่บ่ของกินนั่นวะ มันเฮิง มันลายมือแล้วมันก็นั่นแหละทุกกี่ร้องมาแต่บ่แล้วละแม่กันนะ
ผักกับปลาก็เอาใส่จานเดียวกันนั่น
ผ้าที่ผ้ากระที่ถ้วย
ของหวานเด้ซะเด้อ
ของหวานก็ เสริมเอา
บ่ของหวานใส่ในผ้านี่ก็ใส่
เออใส่นั่นแหละเหรอ ยังหวานอีกเอื้อย อืมยังหวานอีกถ้วยหนึ่ง
เอาถ้วยใส่หวานอีกบ่น้ำ
<laughs> มันอยากน้อยอยู่เดะ
เอาเอาเอาโตกน้อย
<laughs> เออ
เอาใบใหม่ได้บ่
เออเอากระโตเออ
เออ
เอากระโตงใหญ่นะก็ใส่
เออ
ปลาตัวใหญ่ๆนะลาย
เออ
แต่ก็ยังสิใส่บังใส่หยังนำอีกหั้นเด้
บ่มีสิโชว์ฝีมือตำบักหุ่งบ่
ไก่มาวันที่สองพี่น้อง เมื่อวานเราก็มาพี่นะพี่น้อง วันนี้เราก็มาเป็นสะพานบุญต่อพี่น้อง
ใส่อย่าง
เรายังไปหาอยู่อันนั้น
จักหน่อยเราก็เข้าไปถวายพระเนาะพี่น้องเพิ่นกำลังเตรียมห่มผ้าอยู่ อุ้ยเฮ้ยเพิ่นเป็นตาแพงอยู่
ใบพัน
หือ
ตาอ้อยอยู่นั่นน่ะ
อืมเห็นแล้วเมื่อวาน
ตาอ้อยอยู่นั่นน่ะนั่นห่มผ้า
โอ้ยเพจเพจเสียงเก่งนี่น่ะ
พี่น้อง อือ
อืม
เป็นตาแพงเด้พี่น้อง จั่วน้อยส่ำนี้น่ะ
เพื่อนบ่
อัน
เป็นกำลังห่มผ้า
อัน เอ้า <laughs>
ไปห่มให้เพิ่นดู
แล้วตุ้ยน่ะไปห่มผ้า
มาบัดนี้เฮา
ห่มผ้าให้จั่วน้อย
ไปไปใส่น้ำมูไปเก่งเอง
หน้าตาเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นกำลังห่มผ้า
เดี๋ยวมองยังภายในเพิ่นพี่น้อง
เจ๊ตุ๋ย ข้อยเห็นจั่วน้อยนั่นก็คิดฮอดอันบ้านน้ำ
ไหน
อันขี่รถถีบ
เจอน้อย
ขี่รถ ขี่รถถีบอันแล่นแจ้นแล่นแจ้นนั่นนะ
เจอน้อยกว่านี้
นั่นดีนั่น
เออ
อยู่ อยู่ประตูนั่น
เพิ่นสึกแต่หึงเลยเนาะบ้านบ่าวนา
เออเพิ่นสึกแล้วอันนั้นน่ะ
น้อยอันนี้เนาะ
อืม ก็น้อยอีหลี
อืมอืมอืม
เดี๋ยวสางบ่ แล้วแล้ว
ไป
โอ้ย
มีดเด้ครับ
หมกปลาแดกมันใหม่ละมันไหม
มีดอยู่ไส
อื้อ บ่ไหม้นะ ยังเป็นน้ำบวกๆอยู่
เฮ็ดได้บัดนี้เขาบ่ยอมเข้าถ้วยนี่
มันเละมันยังไปตอนมันนะ
เอาจะถ้วยแล้วก็เอามาใส่กับแจ่วคนละข้างเนาะบ่
แม่นนะ
อืม
เอาเฮ็ดให้ค่อยแน่ เอาอันนี้ประเด็นเอาตัวนี้
แต่ตุ้ย เจ้าผู้บ่ฮ้อน
มันเละแล้ว
อืม
ลืม
คือกันได้เอื้อ
อ้าว
เฮ็ดได้เอื้อมันจะสิออกได้
เจ้า เออ เอาไปเบิดมาหีบนั่น เออ
ย่อมือแล้วก็มาทอดที่ถ้วยนี่
จั่งค่อยตะลอดตะลอดลง
ย่อต้องทอดที่ถ้วยนะจะมาแบ่งเอาตัวนี้
เออ
บัดบ้านนี้ตรงนี้
หมกปลาแดก เอาล่ะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิอำลาพาจากก่อนละกันเบิดซุผู้ซุคน ฝากกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง ถือว่ามื้อนี้มา อ่า เฮ็ดเพลอยู่ถ้ำพระวัดป่าเนาะพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องสบายดี
พี่น้องเลยเด้อ ใส่กันลงไปจะได้ว่าประเด็นนะ